Stop นี่ตั้ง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 กลวยให้รถวิ่งมาอย่างนี้ นี่นี่นี่เร็ว นี่ รถวิ่งมาอย่างนี้ นี่เดี๋ยวทำให้ดูคันหนึ่งมา คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งพ่อทำให้ดูคันหนึ่ง วิ่ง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 เนี่ยมาทำดูวิ่ง วิ่ง นี่กลับมาทางแล้ว
ก็ซื้อมาเล่นลูกแล้วหนูจะถือไว้ได้ไงสี่คัน
หวงหวงหวง ไม่เล่นหรอกอ่าพ่อคันนี้เหรอ
หยิบไม่หมดก็ร้อง
ชอบคันไหนชอบคันไหนนี่ ยุงยุงยุง
ตบสิ มันคันใหญ่เกินที่หนูจะถือหมดหรือเปล่า จะถือยังไงให้หมดสี่คันอะ
อ่าชอบแบบเก็บเก็บข้างหลังเก็บก่อนดูมัน
ฮะ เอาใส่ไว้ในเสื้อลูก
ไปนั่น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 
แม่
นั่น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 
ซื้อมาเล่นไม่ได้ซื้อมาถือ
เทปูนมันเทปูน เทปูนเทปูน รถดำรถ
โตขึ้นรู้เลยนี่หวง
รถเคียนรถเคียน ยกมา
เอาไปใส่นี้ลูก
ลำธารได้ของเล่นใหม่ครับรถ
เออ รู้เลยนะ
ชอบมากเลยครับตอนนี้กำลังชอบรถครับ
ห่อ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  ห่อไว้ห่อไว้ เดี๋ยวแม่ห่อให้
พาไปซื้อของร้านยี่สิบบาทครับจะซื้อรถบังคับให้ไม่เอาด้วยครับ
นี่ไงนี่ไงถือนี้ ถือไว้ นี่นี่นี่ ห่อไว้ห่อไว้
น้อยคันครับได้คันเดียว
อ่า เอาไปอ่ะ
อันนี้ได้หลายคันเลยครับชอบ อ่าเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็น เจ้าเอ๋ นี่รถลำธารอยู่นี่ครับ
หิวนมหรือเปล่า
อืมรถลำธารอยู่นี่ครับ ตอนนี้กำลังเห่อครับ เหมือนพ่อมันเลยครับ <laughs> เห่อครับไม่เล่นแล้วพวงครับ ถืออย่างเดียวเลยครับไม่เล่นครับถืออย่างเดียวครับ
ถือยังไงให้ได้สี่คัน ถือยังไงให้ได้สี่คัน
อืมจะถือยังให้ได้สี่คันวะ <laughs> เออ
ถือไม่ได้สี่คันก็ร้อง
แล้วก็พกกับตัวไม่ต้องเล่น
นี่นี่นี่แม่บอกให้แม่บอกให้ เอาอันนี้นี่นี่เอาอันนี้นี่ อ่ะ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  สนุกไหมล่ะลูก สนุกไหมถือได้สี่คันสนุกไหม
อืม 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 รักรักรักมากเลยคนนี้
อือหือ
แทนช้างหางเน่าวะเนี่ย
อือหือ อ่ะอ่ะใจเย็นเย็นใจเย็น
ก็หนูถือไม่ได้ครับคันมันใหญ่อะครับลำธาร
ๆอ่าคันมันใหญ่อะลูก ถ้ารถทหารมานี่เครียดเลยนะเป็นสิบคันเลยนะถือยังไง
อืม
เอาห่มผ้าไว้ห่มผ้าไว้ลูก
เราต้องเลือกคันที่เราอยากเล่นดีครับ
ห่มผ้าไว้ เล่นทีละคันก็ได้ลูก อ่าในนี้มันมีแมคโครข้างหลังด้วย ตักสิ ไปตักลูกบอลสิ หมุนได้ไหม มันหมุนได้ไหม ค่อยๆเล่นลูกไม่มีใครแย่งหรอก
บึ้นบึ้นอ่า จอดจอดไว้จอดไว้
อ่า เมื่อกี้กำลังเห่อ ตอนนี้เริ่มเริ่มมีแล้วอ๋อรู้ด้วยนะตัก
อ๋อตักใส่ท้าย
ตักใส่สามล้อด้วย
นั่งไงคันที่ทำงานกับมัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จะถือจะถือ
จับตรงนี้นี่จับตรงนี้นี่ จับตรงนี้ เออ แล้วนิ้วนะเกี่ยวไปหมดเลย มือน้อยๆถือได้ไงสี่คัน มือน้อยๆ เอาไงดีล่ะ อ่ะ
เลือกคันไหน เออเล่นเล่นเลือกดิเออเล่นยังไงสี่คันหมด
โหภูมิใจมากเลยตั้งแต่ซื้อของเล่นมา ชอบอันนี้มาก หยอดเหรียญมันเด็กไปเลยนะ อืม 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 ไปตักดิน ไปตักดิน ไปตักดินเร็ว
น้ำทาน น้ำทานครับ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
มือไม่ว่างครับ บ๊ายบายก่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหวานๆ
ยิ้มมา
บ๊ายบายคร
ไปไหนัลูก
บ สวัสดีครับ